สวัสดีครับ ตอนเช้าเช้า อากาศเริ่มหนาวเย็นลงอีกแล้ว โอ้ปีนี้หนาวยาวครับ หนาวครั้งที่สามแล้วเนาะ เออตื่นมาเดิน แหงนดูต้นทุเรียน นี่หลง-หลินลับแล เนี่ยปลูกไว้เมื่อห้าหกปีที่แล้ว เออมันออกดอกอีกแล้ว เนี่ยดอกดอก ครั้งที่สอง นะปีที่แล้วนี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะมันออก ออกมาสองสามช่อ แล้วมันก็ร่วงโรยโรยหายไป ไม่ติดลูกนะครับ เนี่ยปีนี้ นะฮะ ให้ตื่นเต้น เนี่ยมันออกช่อซะเยอะเลย นับดูแล้วก็ ไม่ต่ำกว่าสิบช่อ เออแต่ต้องรอลุ้นกัน นะครับว่า มันจะติดลูกไหมปีนี้ เนี่ยอากาศมันหนาว หนาวหนาวอย่างนี้ แบบนี้นี่ไม่รู้ทุเรียนมันชอบไหม อ่าปลูกไว้หลังบ้านครับ ปลูกไว้ใน เอ่อวงบ่อ นี่นะครับ ก็ปลูก ไว้อย่างนั้นเองไม่ได้หวัง อะไรมากมายเพียงแต่ว่า ให้มีทุเรียนนะเราปลูกได้เราปลูกติด
ไม่ค่อยเห็น
เนี่ยตายไปหลายต้น
แสง
ต้นนี้ต้นใหญ่สุด นะครับ โตที่สุด เนาะ
ไหนชี้ดิ
ต้นอื่นนี่ใบร่วงกิ่งก้านแห้งเหี่ยว
ชี้ถึง ชี้เกือบถึงเลย
นะครับ ต้นนี้มันโตเอาโตเอาแต่ปีที่แล้วมันออกกิ่งไหน กิ่งนั้นมันมันแห้ง นะมันแห้งกรอบหายไปแล้ว นะอันนี้เป็นกิ่งที่ยังไม่เคยออกดอก โอเคนะครับ
ไหนชี้ดิ
เก็บมาฝากกัน
ชี้ถึง
นะฮะ
ชี้เกือบถึงเลย
เนี่ยเห็นดอกแล้ว ดอกเล็กดอกน้อย นะไม่รู้มันจะ ติดได้สักกี่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอรุ่นกันต่อไป นะครับเดี๋ยวขอภาพ ชัดๆนะใกล้ๆสักนิดหนึ่ง นี่โอเค เป็นพวงเลยครับ นี่อยู่สูงนะฮะต้องใช้ขากล้อง ยกชูขึ้นไปสุดแขน เนี่ยเยอะเลย นะครับยังไม่บานนะฮะ เนี่ยแต่ไม่เห็นแมลงสักตัว <laughs> รอให้มันมาผสมเกสรให้หน่อย นะครับ เดี๋ยวบานคงคงจะมาช่วยผสมพันธุ์กัน โอเคนะครับ